เดินเที่ยวกรุงเทพกันค่ะ วันนี้พามาดูแสงไฟ ตรงนี้เขาเรียกว่า สะพานคลองบางกอกน้อย มันเชื่อมต่อกับแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ข้างบนเป็นรถไฟฟ้านะคะ MRT ค่ะ รถเนี่ยวิ่งมาจากปิ่นเกล้าค่ะ มาจากแยกปิ่นเกล้า ดอกไม้โดนลมพัด ปลิว สวยเหมือนกันนะคะ มาเดินดูแสงไฟกันค่ะ แสงไฟยามค่ำคืน ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มค่ะ ก็ยังไม่ดึก ดูรถวิ่งไปมา รถค่อนข้างเยอะนะ มันเป็นช่วงเวลาที่เขากลับบ้านนะคะ แล้วตรงข้างหน้ามันจะเป็นไฟแดงค่ะ รถก็เลยจะเยอะ ดอกหญ้า สวยนะคะ ดอกหญ้า ลมพัดปลิวสวยมาก เดินเที่ยวกรุงเทพด้วยกันค่ะ ดอกไม้สีขาว มันน่าจะหลับแล้วค่ะ มันกลางคืนแล้ว แต่ลมพัด ดอกไม้สีเหลืองค่ะ ดอกเฟื่องฟ้าสีเหลือง มีทั้งสีเหลืองทั้งสีชมพูสีบานเย็น สีส้มก็มีค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามารับชมค่ะ อันนี้แสงไฟ รถที่ติดไฟแดงค่ะ ให้ดูด้านหน้านะคะ